สวัสดีครับผมเป้ไข่หมุนครับ พบกับคนรัก gaming gear อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับพบกับของใหม่เช่นเดิมนะครับผมนี่คือเมาส์ใหม่จาก LOGA ครับผม เมาส์จาก LOGA KIRIN Pro ส่วนมันจะมีอะไรดี เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ สำหรับแบรนด์ LOGA หรือโลกานะครับ เป็นแบรนด์ e-sport นะครับของไทยนะครับ แต่คุณภาพระดับโลกครับผม เพราะว่านอกจากการดีไซน์นะครับ ที่มีเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อ เรื่องของลวดลาย เรื่องของโลโก้ต่างๆนะครับ ที่มีความเป็นไทยนะครับ เขาก็ยังใช้อุปกรณ์เนี่ยผลิตจากบริษัทโรงงานระดับโลกสำหรับผู้ก่อตั้ง LOGA นะครับ ก็พี่เป้รู้จักน้องเขาอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่มีเจตจำนงอันแรงกล้าครับ ในการที่อยากจะเห็นนะครับ gaming gear ที่เป็นแบรนด์ของไทยเนี่ยครับ เขาทำของที่คุณภาพนี่ระดับโลก ระดับแบรนด์ระดับดังเลย แต่ในราคาที่จับต้องได้ง่ายมาก ก่อนหน้านี้ออกเมาส์มาสองรุ่น ออกคีย์บอร์ดมารุ่นหนึ่งนะครับมาผจญปัญหาของเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับผม โรงงานที่จีนนั้นมีปัญหานะครับ แล้วก็เกิดการขาดแคลนของ chipset นะครับ อุปกรณ์ตัวหลักที่ใช้ในการทำเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ ทำให้เกิดปัญหา supply เนี่ย ไม่มีวัตถุดิบไปผลิตนะครับ จะดึงดราม่าทำไม เรื่องปัญหาช่างมันครับ คิรินนะครับก็คือกิเลนนั่นเองนะครับจริงๆแล้วไอ้กิเลนเนี่ยมันเป็นสัตว์เทพนิยายของจีนเนาะ แต่ว่าถามว่าเกี่ยวอะไรกับความเป็นไทยนะครับ กิเลนนะครับเป็นสัตว์ในวรรณคดี ไอ้คำแบบควบกล้ำเยอะๆนี่กูพูดไม่ค่อยได้ กิเลนนะครับเป็นสัตว์ในวรรณคดีนะครับของไทยนะครับ เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์มงคลนะครับผม KIRIN Pro นะครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบขนาดของ KIRIN Pro นะครับกับเมาส์ e-sport ทรงสมมาตรอื่นๆนะครับ ก็จะพบว่าตัว KIRIN Pro จะมีขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับ มีรูด้วยครับ เพราะว่าต้องการให้น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักของมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะครับผม และสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบมีรูนะครับ ก็นี่เขามีแบบเรียบมาให้ด้วยนะครับ เป็นกรอบครับ เขาสามารถถอดและ ประกอบใส่ใหม่ได้นะครับ ซึ่งกรอบเนี้ยแบบเรียบเนี่ยกับแบบแบบสีเนี่ยเดี๋ยวจะมีขายด้วยเป็นแบบสีต่างๆด้วยครับ สามารถผสมสีนู้นสีนั้นนะครับทำให้เมาส์ของเรานะครับ มีความแตกต่างมีความสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับผมและตัวตัวเรียบๆแบบนี้เอาไป paint ก็ได้นะครับ ใครที่มีความสามารถทางด้านศิลปะนะครับผมเอาไป paint นะครับ paint ลายต่างๆนะครับ เป็นโลโก้ของเราเองนะครับ หรือว่าเป็นลายการ์ตูนลายกราฟิกที่เราชอบนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่สามารถ modify ได้ด้วยครับ ในส่วนของความโหนกนูนนะครับ ความสูงของตัวเมาส์เนี่ยของ Kirin Pro เนี่ยครับก็จะสูงมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับทำให้เวลาจับเนี่ยจับแล้วมันจะเข้ามือโดยที่มือเราเนี่ยมันจะไม่ไม่แบนราบมากเกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์ที่เป็นของ PixArt นะครับ พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามเจ็ดศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่สำหรับเมาส์ไร้สายที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับทำ ดี พี ไอ ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดี พี ไอ ครับผม คลิกเป็น Omron Switch นะครับ ยี่สิบ ล้านคลิกนะครับผมสำหรับ feet ใต้เมาส์ครับ เป็นเทฟลอนสีขาวขนาดใหญ่นะครับ มีความลื่นมากนะครับ ซึ่งทำให้การลากเมาส์นะครับ มีความลากได้ลื่นปรูดปราดไม่มีสะดุดนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีสายสายก็จะเป็น Type C นะครับ paracord paracord ก็คือสายแบบเหมือนเชือกรองเท้าเนี่ยครับ เราเสียบสายเนี่ยมันชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็ใช้งานด้วยสายแบบ paracord เนี่ยเวลาที่สะบัดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดความหน่วง ไม่เกิดแรงหนืดเหมือนพวกสายยางนะครับ แล้วก็ตัวนี้บอกว่าเป็น wireless ใช่ไหมครับ dongle อยู่ไหน ในกล่องไม่มี โรงงานไม่ใส่ dongle มาเปล่าวะ เออโอ้ย <laughs> นี่ dongle เออไหนๆแล้ว เดี๋ยวเสียบแบบมีกรอบไลท์แบบเรียบให้ดู นี่ครับ แบบเรียบ ไง สวยอีกแบบนะครับ สวิตช์ก็จะมีอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสวิตช์ในโหมดของเปิดไฟนะครับ โหมด Eco นะครับ โหมดนี้ก็ไฟทั้งหมดที่เป็นเรื่องของความสวยงามจะปิด ก็จะทำให้ใช้งานได้ถึงประมาณ แปดสิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวครับผม นอกจากนั้นนะครับ เขาก็ยังมีซอฟต์แวร์ครับผมที่พัฒนาร่วมกับทางผู้ผลิตครับผม เขาออกแบบซอฟต์แวร์ให้เหมาะกับการใช้งานกับเกมเมอร์มากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับ ดี พี ไอ นะครับ ปรับ Polling Rate นะครับ แล้วก็ ปรับ Double Time ด้วยนะครับ ป้องกันการ double click นะครับผม มีการปรับ double click speed ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะคลิกรัวๆก็ปรับได้ครับ ปรับแสงไฟนะครับ อาร์ จี บี นะครับ ที่ตัวเมาส์จะมีแสงไฟนะครับ เส้นไฟอยู่ที่ก้นนะครับ อยู่ที่ตรง scroll เมาส์นะครับ scroll เมาส์แสงไฟก็จะเป็น indicate นะครับ indicator ครับ สามารถบอกระดับ ดี พี ไอ ที่เราตั้งอยู่ได้นะครับ ว่าสีนี้เป็น ดี พี ไอ อะไรนะฮะที่เราตั้ง แล้วก็ไปตั้งเอาในซอฟต์แวร์ครับผม เดี๋ยวเราจะไปทดสอบคุณสมบัติที่ว่ามาทั้งหมดว่าเอาไปเล่นเกมแล้วเป็นยังไงครับ ไปชมกันครับ
Securing B. Hardpoint is secure. We've lost the hard point. We're losing the advantage. Hardpoint is secure. Hardpoint identified. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint contested. We've lost the hardpoint. Multiple. Hardpoint locked down.
Incoming smoke grenade.
หลังจากที่พี่เป้นะครับเมื่อกี้ได้ลองเอาเจ้า Kirin Pro ครับไปลองเล่นเกมแล้วนะครับผมชอบและประทับใจมากหนึ่งครับเป็นไร้สายที่ไม่มี delay ครับไม่รู้สึกถึงความมี delay ครับลากยังไงก็ไปแบบนั้นครับเหมือนเราใช้เมาส์ไร้สายตามปกติเลยครับตัวคลิกนะครับก็เป็นคลิก Omron เนี่ยก็จะค่อนข้างแข็งนิดนึงซึ่งแม่นยำด้วยนะครับเวลาที่ใช้เนี่ยรูปทรงนะฮะซึ่งขนาดถ้าเทียบกับเมาส์ที่เป็นทรงสมมาตรอื่นๆเนี่ยคือความสูงของของด้านหลังเมาส์เนี่ยจะสูงกว่าเมาส์รุ่นอื่นๆที่เป็นทรงสมมาตรด้วยกัน Kirin Pro นะครับราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีสองสีให้เลือกสีดำแล้วก็สีขาวนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับตัวกรอบนะครับที่เป็นแบบมีรูกับเป็นแบบเรียบเนี่ยก็จะมีสีต่างๆมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับรีวิวของพี่เป้ครั้งหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนั้นคอยติดตามที่ช่องทางต่างๆของพี่เป้ได้เลยครับขอบคุณมากครับผม Kirin ดึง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  อ้อ เล่นทำไม